สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M and N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่น Wildtrak ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เลยที่จอดตรงนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ เช่นเคยค่ะ มาพบกับ M and N Ford นะคะนัตตี้ก็พานะคะ ลูกค้าทุกท่านมารับชม ชุดแต่งรอบๆคันที่เรียกได้ว่านัตตี้จัดหล่อให้กับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เรามาเริ่มรับชมในส่วนของตัวคันนี้กันเลยว่าทำการแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ ทางด้านหน้าเลยที่เปลี่ยนให้จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ ตัวงานกระจังหน้าจะมาเป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับฟอนต์ Ford ที่ลูกค้าเลือกมาให้ทำสีให้นะคะ เป็นสีดำด้านตัดขอบด้วยดำเงา ตะแกรงรังผึ้งนะคะ ที่มากับกระจังหน้าตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มความสวยในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ อันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ทั้ง สาม จุดเลย ตัวนี้จะติดนะคะ เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟหน้าของตัวรถนั่นเองค่ะ ทางด้านบนเลยจะเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ สีดำเงาติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยที่ฝากระโปรงหน้า ถัดมาทางด้านล่างเลยจะเป็นชุดแต่ง Wide นะคะ ที่ลูกค้าจะได้ของตัวชุดแต่ง Wide เนี่ยเป็นกันชนหน้าและคิ้วล้อ เรามาดูความเท่ของตัวกันชนหน้ากันก่อนเลย ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ จะครอบเข้าไปกับตัวกันชนของตัวรถนะคะ จะไม่ได้ถอดกันชนเดิมของตัวรถออก เว้าในส่วนของตัวห่วงลากจูงให้ลูกค้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ ไฟหน้านะคะของรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นตัวไฟ C-Clamp สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ แอล อี ดี สีขาวเช่นเดียวกันค่ะ เรามารับชมคิ้วล้อของชุดแต่ง Wide กัน ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วเลยนะคะ ของชุดแต่ง Wide คิ้วล้อค่อนข้างจะใหญ่นะ การติดตั้งงานนะคะ ติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะ ติด สาม เอ็ม แล้วก็ซีลยางขอบนะคะ เก็บงานของตัวคิ้วล้อให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านดุดันแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างเลยเพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับตัวรถนัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กยางนะคะ ขอบ ยี่สิบ แม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตนะคะ จะลบอยู่ที่ สี่สิบสี่ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นก็คือถ้า สี่สิบสี่อะค่ะ เขาจะยื่นออกมาจากซุ้มล้อค่อนข้างเยอะเลยนะคะบรัดเข้ากันกับยางตัวนี้จะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ยาง เอ็ม ที เนี่ยจะเหมาะกับการที่วิ่งในทางลุยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าวิ่งในทางเรียบนัตตี้จะไม่แนะนำเนาะ เพราะว่าเสียงตัวยางค่ะ ค่อนข้างจะยังด้วยด้วยยางเขาใหญ่ แล้วก็ดอกยางใหญ่ด้วยนะคะ เวลาเราวิ่งบนทางเรียบก็จะดังนิดนึงนะคะ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายนัตตี้จัดทรงยกสูงให้ สอง นิ้ว เปลี่ยนนะคะ ลูกหมากกันโคลงและปีกนกปรับองศาของโยงให้ด้วยค่ะ แก้มทางด้านข้างนะคะ ที่ระบุเครื่องยนต์จะมีช่องมาให้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ จากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เห็นแบบโดดเด่นแบบนี้เลย ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะรุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟ มาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะ แล้วมีไฟส่องสว่าง ทางเดินให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์เลยค่ะ เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดเปิดประตูขึ้นลง ก็จะช่วยส่องสว่างทางเดินให้กับลูกค้าก่อนด้วยค่ะ เรามาดูลายสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกกันนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสไตล์สติกเกอร์ที่แบบ clean clean นิดหนึ่งนะคะ ไม่ได้สาดโคลนเยอะแต่นัตตี้มีลายให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะคะ มากกว่าประมาณ หนึ่งร้อย ลาย ถึง สองร้อย ลายได้เลยลูกค้าเลือกลายในแบบที่ลูกค้าชอบได้เลยหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้ลายสติกเกอร์ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครอันนี้ก็จ้างนัตตี้มาได้เลยค่ะ ฟิล์มนะคะนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกรอบคันเลยทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้เลยนะ ลูกค้าเอามือลูบทางด้านในค่ะ ถ้าเป็นโลโก้ฟอร์ดตัวนูนนะคะ ของศูนย์แท้แน่นอนการรับประกันชิ้นงานอยู่ที่ หนึ่ง ปี และเสียงค่ะเวลาลูกค้าขับรถนะคะ เสียงจะไม่ดังแน่นอนค่ะ บันไดทางด้านข้างของรุ่น Wildtrak นะคะ ขนาดใหญ่รับน้ำหนักได้ดี และชายทางด้านล่างเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ จะแตกต่างจากพวกรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล เอส นะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ ถัดไปเลยนะคะ ชุดแต่งพิเศษของรุ่น Wildtrak ที่ขับบนถนนนะคะ ใครๆก็รู้เลยว่าเราขับ Wildtrak แน่นอนค่ะ จะมีราวหลังคาและ sport bar ที่ติดตั้งมากับตัวรถเลย ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ ตัวราวหลังคาเนี่ยรับน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ขณะที่รถจอดอยู่กับที่นะคะ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโล เพราะฉะนั้นค่ะลูกค้าที่อยากติดตั้งในส่วนของตัวถาด rack เพิ่มเติมตัวนี้ได้เลยนะคะ ที่นัตตี้เคยติดตั้งเป็นพวกถาดเหล็กของ Hummer นะ ลูกค้าเลื่อนไล่ดูคลิปรีวิวได้เลย หรือว่าจะเป็นแบบลูกค้าสายแคมปิ้งอะค่ะ ซื้อเป็นแบบเต็นท์บ้านมาติดตั้งแล้วก็กางนอนได้เลยค่ะ ถัดมาตัว sport bar ค่ะ ตัว Next Gen Sport Bar ออกแบบมาให้นะคะ เราสามารถใช้งานกับเขาได้เลย เวลาที่ลูกค้าขนของบรรทุกของผูกรัดของกับตัวราวที่มากับ sport bar ตรงนี้ได้เลย สีเขาก็มาแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยค่ะ สีเทาดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะ ตัวช่วงล่างทางด้านท้าย คือโช้คของ Wildtrak จะมาเป็นโช้ค monotube ค่ะ แล้วก็กระบอกโช้คค่ะจะอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งของตัวรถเราดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับนะคะดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อเลยค่ะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าแบบออโต้โฮมาให้ด้วย บันไดทางด้านข้างตรงนี้นะคะนัตตี้จะเรียกว่าเป็นบันไดทางด้านข้างของตัวรถ ก็ออกแบบมาให้ลูกค้าขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายเลยค่ะ เรามาดูไฟท้ายของเจ้าคันนี้กัน Wildtrak ตัว หก speed นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แต่จะไม่ Full แอล อี ดี เหมือนตัวเกียร์ สิบ speed ที่เป็น สี่คูณสี่ นะคะ แต่ก็สวยเหมือนกันเลย รูปแบบรูปทรงเหมือนกันเลยค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี มาเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นตัวไฟเบรกมาแบบนี้เลย ข้อฝาปิดกระบะท้ายนะคะ สีดำด้าน ฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านตัดขอบด้วยสีดำเงาที่เหมือนกับตัวกระจังหน้าทางด้านหน้าเลยนะคะ เว้าโลโก้ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลังและกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังอะค่ะ ก็จะเห็นภาพขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะ ว่าทางด้านท้ายเราค่ะ มีวัตถุสิ่งของมีเด็กหรือว่ามีสัตว์มีอะไรอยู่ไหมเนาะ ตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เพื่อให้ทางด้านท้ายของตัวรถเราค่ะ ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กันชนท้ายมีมาให้กับตัวรถเลยนะคะ ของรุ่น Wildtrak เป็นสีเทากาไฟพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ทั้ง สี่ จุดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งแบบนี้โดนใจและถูกใจลูกค้าท่านใดบ้าง เชื่อได้ว่าตั้งแต่นัตตี้รีวิวมารุ่น Wildtrak สีบรอนซ์เงินเนี่ยนัตตี้รีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะได้ชมไม่กี่คันเองเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสีดำสีเทาดำแต่พอเห็นสีบรอนซ์คันนี้แล้วก็แต่งได้สวยไม่แพ้กับสีดำและสีเทาดำเลยแล้วสีบรอนซ์เงินนะคะดูแลง่ายด้วยนะคะ สีเขาสวยด้วยเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้แคปหน้าจอรีวิวค่ะแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรหานัตตี้นะคะ สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นเงื่อนไขเบื้องต้นก่อนได้เลยที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด นัตตี้ฝากอีก สอง ช่องทางนะคะ จะเป็น Page Facebook ของนัตตี้ M&N Ford by นัตตี้และ TikTok ค่ะ M&N Ford ช่วยเข้าไปนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยค่ะ แล้วก็ช่องทาง YouTube อันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนัตตี้ด้วยค่ะ นึกถึงรถยนต์ Ford พร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนึกถึง M&N Ford เท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครค่ะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหน ชุดแต่งเท่บึกบึนนะคะ ดุดันแบบไม่เกรงใจใครมาให้ได้รับชมกันบ้างค่ะ กดติดตามมาได้เลย สวัสดีค่ะ